สวัสดีครับ และนี่คือรายการเกมเนรมิตครับ เป็นการสร้างเพื่อให้สู้เพื่อบ้าน สร้างสาธารณประโยชน์ดีๆให้กับชุมชนทั่วประเทศนะครับ ที่มีความต้องการหรือว่าขาดแคลนนะครับ พบกับเราได้นะครับ เป็นการต่อสู้ของคนมีฝัน การแข่งขันที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง คิดสร้างสู้ให้ และนี่คือรางวัลใหญ่ของเรานะครับ บ้าน เอส ซี จี Heim นวัตกรรมเพื่อการอยู่อาศัยที่อยากให้คุณได้สัมผัสนะครับ
ผู้เข้าแข่งขันคู่ที่หนึ่งคุณโชเล่และน้องเบลคุณปวีณและคุณชาคริต ผู้เข้าแข่งขันคู่ที่สองคุณสายป่านและคุณเพ็ญแข คุณยุทธนาและคุณพิมฑิณา ผู้เข้าแข่งขันเริ่มต้นจากการเข้ารับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญที่ Home Solution Center Home Mart บางนาเพื่อการวางแผนการก่อสร้างและการเลือกวัสดุ ที่ดีที่สุดทีมสีขาวเลือกแบบแปลนก่อสร้างตามคอนเซปต์ Match Park หรือสวนคณิตศาสตร์ส่วนทีมสีแดงใช้ชื่อแปลนว่าช้างสีเขียว
ภารกิจของพวกคุณนะครับวันนี้เนรมิตสนามเด็กเล่น ให้กับเด็กๆที่นี่ สองร้อยแปดสิบ ชีวิต
การต่อสู้เพื่อเนรมิตสนามเด็กเล่นเริ่มต้นขึ้นในเวลาเที่ยงตรงแดดกำลังร้อนเลยทีเดียวครับทั้งสองทีมต่างวางแผนและเริ่มทำการก่อสร้างตามแบบที่จัดเตรียมมาอย่างเร่งรีบก่อนที่การแข่งขันเพื่อเก็บสะสมคะแนนสิบคะแนนแรกจะมาถึง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา การแข่งขันปาเป้าลูกโป่งก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้นทั้งสองทีมต่างมีความแม่นยำสูสีกันจนต้องตัดสินกันด้วยผู้ปาเป้าคนสุดท้ายของแต่ละทีม
ตอนนี้การแข่งขันสูสีกันมากทีเดียวนะครับ และผู้ปาลูกดอกคนที่สาม
และที่ โอ้โห เฉียดไปนิดเดียวเองครับคุณปวีณลองมาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ
พลาดครับ ถึงกับสุดเลยนะครับ
และทีมสีขาวก็ขึ้นนำไปก่อนสิบคะแนน ส่วนทีมสีแดงได้รับอุปสรรคคือการดูแลเด็กๆที่บ้านเด็กอ่อนรังสิตแห่งนี้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงซึ่งทำให้ทีมสีขาวก่อสร้างคืบหน้านำไปก่อนทีมสีแดงจึงต้องเร่งก่อสร้างสนามเด็กเล่นช้างเขียวให้เร็วยิ่งขึ้น เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาการแข่งขันในเกมที่สองก็เริ่มต้นขึ้นครับกับการคำนวณเลขตามโจทย์ให้ได้เร็วที่สุด
ผลของคำตอบของคุณคือ ผิดครับ
สีขาวคำนวณครั้งแรกผิดต้องกลับไปคิดกันใหม่โดยผู้ที่พลาดก็คือคุณสายป่านครับ
ผลของคำตอบ ยี่สิบเจ็ดและสี่สิบสี่
การคำนวณเลขของทีมสีแดงก็ใช้เวลามากอยู่ทีเดียว ส่วนหนึ่งเนื่องมาจากความอ่อนล้าจากการก่อสร้างนานกว่าสิบชั่วโมง
ผลของคำตอบทีมสีแดง
ครับ
คือ ผิดครับ
ผมผิดเองครับขอโทษครับ
และก็เป็นคุณปวีณครับที่คำนวณพลาด
ผู้ชนะเกมที่สอง ได้แก่ทีม ทีมสีขาวครับ แน่นอนนะครับทีมสีขาวรับไปอีกสิบคะแนนตอนนี้มีอยู่ยี่สิบคะแนน
อุปสรรคจากการพ่ายแพ้ในเกมที่สองสมาชิกของทีมสีแดงสองคนจะต้องถูกเชิญออกจากการแข่งขันซึ่งได้แก่น้องเบลและคุณชาคริต
เวลาของคุณในเกมเนรมิต ตอนนี้หมดแล้ว ขอเชิญไปพักได้แล้วครับ
ผ่านเกมสองไปแล้วนะครับทีมสีขาวน้องสายป่านเก็บมาได้อีกสิบตอนนี้กลายเป็นยี่สิบคะแนนแล้วนะครับสำหรับทีมสีแดงครับตอนนี้ค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับ ผ่านไปแล้วไม่ได้คะแนนเลยนะครับยังถูกนั่งพักอีกโดยน้องเบลและคุณชาคริตนะครับตอนนี้โดนไปนั่งพักแล้วนะครับผมว่าคุณโชเล่ครับต้องคิดวางแผนปรับเปลี่ยนสถานการณ์ใหม่เราจะได้ไม่แพ้นะครับเอาใจช่วยครับ ไปติดตามชมกันครับ
เวลา สองนาฬิกาทีมสีขาวยังคงเร่งทำงานต่ออย่างขมักเขม้นด้วยการทาสีอุโมงค์ที่ทำจากไม้สมาร์ทวูดเป็นลายตัวเลขสีสันสดใสทีเดียวครับ นอกจากนี้ทั้งสองทีมก็เริ่มขึ้นโครงสร้างซุ้มไม้ระแนงวินเซอร์เพื่อตกแต่งสนามเด็กเล่นอีกหนึ่งอย่าง สี่นาฬิกาเวลาแห่งการพักผ่อนแต่ผู้ตามหลังอย่างทีมสีแดงยังคงต้องเร่งก่อสร้างกันต่อครับ
ถามว่าดูเหนื่อยไหมใช่ไหมครับ ถ้าบอกไม่เหนื่อยก็เดี๋ยวหาว่าโกหก เหนื่อยครับ แต่เหนื่อยกายไม่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยใจ เหนื่อยใจครับ
ความฝันที่อยากจะได้บ้านใช่ไหมครับ เราก็หวังถึงจุดนั้นแล้วหวังจริงๆครับหวังมากเลยว่าถ้าผมเอาใจลงไปทำเนี่ยอย่างน้อยใจก็ต้องได้ใจ ไม่จากคนดูก็ต้องจากกรรมการต้องได้ครับเพราะเพราะเรามาด้วยใจครับ ให้กำลังใจกับทีม ช้างเขียวด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าช้างมันจะไม่เขียวทุกตัว ทางใจที่เราหวังนะครับ อุปสรรคมันมีเยอะ โชเล่จะอยากจะพาน้องๆให้ถึงฝั่งเพราะว่าสองคนที่มาร่วมทีมกับโชเล่นั้นเขาก็ลำบากเหลือเกินนะครับ บ้านช่องก็ถูกยึด เขาไม่มีบ้านช่องอยู่วะ โชเล่เป็นหนี้แบงก์ก็จริงแต่โชเล่ยังมีบ้านอยู่แต่เขาไม่มี
ก็คง ไม่มีอะไรครับก็ก็คงจะแบ่งเป็นแบบอาจจะแบบ ช่วยกันทำอะไรให้เสร็จเป็นอย่างๆเลย เพราะว่าตอนแรกเราแบ่งงานเป็นสองฝั่ง พอตอนนี้เราอาจจะแบบ ฝั่งฝั่งแบบแบบทุ่มก็ทุ่มที่นี่ให้เสร็จแล้วก็ทุ่มทีละอย่างให้เสร็จ จะได้จบเร็ว แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาคำว่าขอโทษมันคงยังน้อยไปอะ แต่ถ้าถึง จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันให้ทุกคนแบบ ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
แม้จะเหลือเพียงแค่สองคนแต่ทีมสีแดงก็ยังคงมุ่งมั่นเนรมิตสนามเด็กเล่นอย่างไม่ย่อท้อกับการวางบล็อกก้อนสู่ก้อนให้เป็นรูปช้างตามฝันอิฐนับพันถูกวางต่อกันจนถึงก้อนสุดท้ายในที่สุด
เฮ้ยเฮ้ยเอามาครับเฮ้ย โอ้ยไอ้น้องเอ้ย ถ้าไม่แพ้เกมคงไม่มาลุยจนเสร็จอย่างนี้ แพ้ละดีแล้ว
แพ้ละดีแล้ว
ถ้าไม่แพ้เรานอนไปแล้ว โอ้ยเหลือสองคนก็เลยต้องลุยจนเสร็จ
ช่วงหน้ากลับมาเอาใจช่วยทีมสีแดงกับอุปสรรคที่พวกเขาจะต้องเจอครับ
เยอะไปไหมเยอะไปไหม
เยอะไปหน่อยต้องถอยลงมาเพราะอันนี้จะต้องอยู่
บางนู้นยาวอีก
ใช่
น้องน้องกล้วยค่ะน้องกล้วย
จ๋าจ๋าเชื่อฉันสิจ๋า
อ๋อจ๋าจ๋า